อย่าไปเสียเวลากับปัญหาที่เขาเรียกว่าปัญหา โลกแตก คือว่า พูดกันไปก็ไม่มีที่สิ้นสุด แล้วก็ไม่มีอะไรจะมาอ้างอิงเป็นหลักฐานพยานหรือมาแชร์ให้ดูได้ว่ามันจริงอย่างที่พูด ป่วยการ แล้วแม้ว่ามันทำได้จริงอย่างที่ พูดคือเห็นว่ามันมันอะไรไปเกิดอะไรเกิดอย่างไรจริง มันก็ยังเหลือปัญหาที่ว่าทำอย่างไรจึงจะไม่มีทุกข์ มันมาติดที่ปัญหานี่ นี่ปัญหาที่ว่าทำอย่างไรจึงจะไม่มีทุกข์นี่เขาเรียกว่าปัญหารีบด่วน ปัญหารีบด่วนขนาดว่าไฟไหม้อยู่ที่ ศีรษะของเราเนี่ย ปัญหาของเราก็ต้องรีบดับไฟนั้นนะ อย่าไปมัวคิดว่าโอ้ยใครมาจุดด้วยใครเอาอะไรจุดด้วยใครมาจุดเพราะเหตุใดด้วยอย่าไปมัวถามอย่างนั้น อย่าไปมัวแก้ปัญหาอย่างนั้น แก้ปัญหาว่าจะดับไฟเดี๋ยวนี้อย่างไรใครจุดก็ตามใจ มันจะเอาอะไรจุดก็ตามใจเราจะดับไฟนี้อย่างไร นี่ความทุกข์ที่ได้รับอยู่เดี๋ยวนี้เราจะดับมันจะได้อย่างไรก็รีบรู้ในข้อนี้ ก็คือดับตัวกูของกู ที่นี่ปัญหาข้อเดียวนี้ยังมี ถามต่อว่า ถ้าวิญญาณไม่มี ทำไมในบทสวดมนต์ทำวัดเช้าเย็นเวลากรวดน้ำ เราพร่ำแผ่ส่วนบุญให้แก่เทวดามารพรหม ซึ่งเป็นลัทธิพราหมณ์อยู่ เราเป็น ภิกษุสงฆ์ยึดมั่นในพระรัตนตรัย ไม่ควรที่จะเชื่อนอกรีดนอกรอย ควรเป็นเรื่องของชาวบ้านมากกว่า อย่างนี้มันช่างคิด หรือมันช่างสังเกต หรือมันช่างแย้ง นี่ต้องพูดข้อเท็จจริงกันก่อน ว่าบทธรรมวัตรสวดมนต์ที่มีการกรวดน้ำแผ่ให้เทวดามารพรหมนี่ ผมเป็นคนแปลเป็นคนจัดให้สวดพิมพ์ให้สวดมันรู้ดี ว่ามันหมายความว่าอย่างไร เหตุผลมันมีอยู่สองอย่าง คือว่าเมื่อเรา ของเดิมก็มีอยู่อย่างนั้น เขามีความประสงค์อย่างไร เราควรจะทำลายของเขาไหม หรือว่าควรจะเว้นใช่ไหม นี่เหตุผลที่มันไม่ควรจะเว้นมันมีมากเพราะมันสวดอย่างนี้กันมาปู่ย่าตายายไม่รู้กี่ ชั่วคนแล้ว ที่เรานึกถึงคนโบราณ เขาถือว่าเทวดามารพรหมหรืออะไรก็ตามใจนี่ มันล้วนแต่เกี่ยวข้องกันเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายกันมี บุญคุณแก่กันและกัน มันเชื่อกันว่ามีสัตว์ ชนิดนั้นคือสัตว์ที่สูงกว่ามนุษย์ มีสัตว์ที่ต่ำกว่ามนุษย์ จะเชื่อว่ามันมีอยู่ในสวรรค์ในเบื้องบนหรือว่าในนรกเบื้องล่างก็ก็ได้เหมือนกัน เขาต้องการให้คนไม่เห็นแก่ตัวให้แผ่เมตตา ถ้าเรามีความรู้สึกอยู่ว่ามีอะไรที่ไหนแล้วเป็นแผ่เมตตาให้หมดเลย จะเป็นเทวดามารพรหมข้างบนหรือว่านรก เดรัจฉานข้างล่าง มีหน้าที่ที่จะต้องแผ่เมตตาให้หมด เพราะไม่ต้องตัดออก นี่แง่ว่าเมตตา นี่แง่อื่นๆยังมีอีกเยอะเช่นแง่ว่ากตัญญู เขาถือว่าเทวดาฟ้าฝนอันนี้มีมีบุญคุณนั่นนะ มีประโยชน์แก่มนุษย์ คล้ายๆกันเดี๋ยวนี้ ถือเป็นหลักว่าเราอยู่ในโลกนี้คนเดียวไม่ได้ ต้องอยู่กันมากๆแล้วทุกคนมีประโยชน์เป็นบุญคุณแก่กันเพราะนั้นต้องกตัญญูแก่กันและกัน คนคนต่อคนก็มี บุญคุณแก่กันเทวดาอะไรผีสางนางไม้ก็เผื่อไปว่ามันก็ทำหน้าที่ของมันเป็นประโยชน์แก่กู คนก็มีประโยชน์แก่กันเป็นบุญคุณแก่กัน เพื่อสร้างจิตใจที่รับรู้รับผิดชอบในการที่ว่ามันจะต้อง ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน นั่นจึงแผ่ ส่วนบุญส่วนกุศลหรือความดีให้ไป เราต้องนึกถึงคนอื่นบ้างว่าเขายังมีความเชื่ออย่างนั้นอยู่ก็ก็ก็ปล่อยให้เขาเชื่ออย่างนั้นไปพลาง เพื่อความปลอดภัยให้เขามีความ ตั้งใจอย่างนี้ เขาจะได้หายกลัว เขาจะได้มีความสงบสุข ศีลธรรม ในข้อ เมตตากรุณามก็จะดีเมตกตัญญูมันก็จะดี คนโบราณเขาถือว่ามีบุญคุณไปหมดนั้นเขาไม่ล่วงเกินสิ่งใด พวกเจ๊กพวกจีนบางคน เอาทองปิด ไม้คาน ไม้คานหาบของที่เขาได้ใช้หาบของจนบ่าบวม ตั้งเนื้อตั้งตัวได้เดี๋ยวนี้เป็น อะไรเป็นจอสัว เดี๋ยวนี้เป็นจอสัว ก็เก็บไม้คานนั้นไว้ปิดทองบูชาอยู่ นี่มันบ้าหรือมันดี มันเป็นคนดีในหลายแง่หลายมุม ตัวเดี๋ยวนี้มันก็ไม่ประมาท มันคิดว่าโอ้ยนี่เรามัน รอดตัวมาได้อย่างนี้ แล้วก็ถือว่ามัน ควรจะขอบใจมันมีบุญคุณแก่มัน มีคุณคุณแก่เราแล้วก็ต้อง แทนคุณมัน แทนคุณไม้คาน ทั้งที่ไม้คานนั่นมันเป็นวัตถุไม่มีชีวิตแท้ๆนี่ก็ยังทำขนาดว่ามันเป็นเหมือนกับเทวดาหรืออะไรองค์หนึ่ง ศีลธรรมในระดับนี้สำคัญมาก เหมือนกัน คือคนจะรักใคร่กันจะกตัญญูต่อกันและกันจะไม่ประมาทจะหลายๆอย่าง นั่นคุณก็สวดไปกันแล้วกัน อุทิศส่วนกุศลให้เทวดามารพรหม เพราะว่าเรายังมีทางที่จะคิดนึกอย่างอื่น คือในแนวของภาษาธรรม มนุษย์คือผู้ที่มีคุณสมบัติอย่างนี้ ไอ้เทวดามารพรหมก็คือผู้ที่มีคุณสมบัติอย่างอื่น ในโลกมนุษย์เรานี้ ถ้าเขามีคุณสมบัติเหนือกว่ามนุษย์ธรรมดาเขาก็เป็นเทวดาเป็นมารเป็นพรหม แม้แต่พระเจ้าแผ่นดินเนี่ยภาษาอินเดียโบราณเขาเรียกว่าเทวดา เรียกว่าเทวะเทโวเทวดา ที่คนที่มีจิตใจสูงกว่านั้น เราก็เรียกว่าพรหม คือมีแต่เมตตากรุณาไม่เบียดเบียนใครไม่ลุ่มหลงในกามารมณ์ ก็เรียกว่าพรหมเป็นคนที่มีอยู่ในโลกนี้ก็ได้ เทวดามารพรหมในภาษาธรรมมันก็มีอยู่จริง แล้วแต่ว่าสภาพของจิตใจนั่นเป็นอย่างไร คนที่กำลังร้อนใจอยู่ก็เรียกว่าสัตว์นรกเราแผ่ส่วนบุญให้เขา คนที่โง่อยู่เรียกว่าเป็นสัตว์เดรัจฉานเราก็แผ่ส่วนบุญให้เขา คนที่หิวด้วยความโง่นี่ก็เรียกคนเป็นเปรตอยู่เราก็แผ่ส่วนบุญให้เขา คนขี้ขลาด อย่างยิ่งไม่มีเหตุผลนี่เราก็สงสารเขาแผ่ส่วนบุญให้เขา นี่แผ่ส่วนบุญให้สัตว์นรกสัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายคืออย่างนี้ ที่มนุษย์เสมอกันนี่เอาเหงื่อแลกความสุขอย่างที่นายคนนี้ เอาความสนุกไปก่อนนี่เป็นมนุษย์นี่ก็แผ่ส่วนบุญให้เขา นี่เขาคนที่เขาทำได้ดีบริโภคความสุข ความสนุกโดยไม่ต้องอาบเหงื่อต่างน้ำจัดเขาเป็นเทวดาเสียหน่อย แต่เขาก็ยังโง่อยู่บางอย่างแล้วก็แผ่ส่วนบุญให้เขา ที่ผู้ที่มีจิตใจสูงไม่ ลุ่มหลงในกามารมณ์แล้วอยู่ด้วยธรรมบริสุทธิ์ แล้วก็ยังเป็น ผู้ที่มีชีวิตยังมีความยึดถือตัวกูอยู่ก็น่าสงสารอยู่บางอย่างแล้วก็แผ่ส่วนบุญให้เขา เทวดามารพรหมข้างบนทั้งหมดก็ยังอยู่ในวิสัยที่เราควรจะแผ่ส่วนกุศลให้เขา นั้นเมื่อคุณจะสวดมนต์แล้วก็กรวดน้ำอุทิศให้เทวดามารพรหมก็ทำอย่างนี้ ก็ไม่ผิดอะไรไม่เป็นศาสนาพราหมณ์หรือศาสนาอื่นออกไปได้ ยังเป็นศาสนาของมนุษย์ที่มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดอยู่นั่นเอง มันดีทั้งในส่วนศีลธรรมและในส่วนศาสนา เมื่อเราเข้าใจอย่างนี้ก็ไม่นอกรีตนอกรอยแล้วก็ไม่ขัดกันกับ ข้อที่ว่าเราถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะสูงสุด ที่เราไป สงสารเทวดานั้นไม่ใช่เราจะถือเทวดาแทนพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ที่ที่ว่าควรจะเป็นเรื่องของชาวบ้านมากกว่าไม่ใช่หรือนั่นก็ตอบว่า ไม่ไม่ว่าชาวบ้านหรือไม่ว่าชาววัด ถ้ายังไม่ พ้นจากความทุกข์ยังดับความทุกข์สิ้นเชิงไม่ได้ก็ยังมีหน้าที่ที่จะต้องทำอย่างนี้อยู่ต่อไป นี่ก็ตอบปัญหาข้อนี้ จบแล้วเวลาก็หมดแล้วหยุดยุติกันไว้เพียงเท่านี้ก่อน